สวัสดีค่ะ iamsandysine นะคะ วันนี้จะมานำเสนออีกหนึ่ง Ultimate ของการกินช็อกโกแลต นั่นก็คือการทำช็อกโกแลตร้อนนั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะลองมานำเสนอวิธีการทำช็อกโกแลตในแบบของเราที่เราคิดว่ามันอร่อยดีกว่า ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าทำยังไงค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
สำหรับเครื่องปรุงของเรานะคะ อย่างแรกเลยนะ นมก็ใส่ในภาชนะที่อยากจะรับประทานได้เลยนะคะ ลองกะดูว่าอยากทานแค่ไหนนะ แล้วก็ผงโกโก้นะคะ ประมาณ สองถึงสาม ช้อนชานะคะ พระเอกของเราช็อกโกแลตนั่นเอง บอกไว้ก่อนนะ ถ้าใส่เยอะอ่ะมันก็จะข้น ถ้าชอบข้นๆก็ใส่เยอะ แต่ถ้าให้แนะนำประมาณ สอง บาร์นะคะกำลังดี แล้วก็น้ำผึ้งของเราหรือจะใส่เป็นเมเปิลไซรัปก็ได้ค่ะ สุดท้ายนะคะ อันนี้สำหรับเด็กๆเลยนะ ใส่ซีเรียลก็ได้ หรือจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ
อย่างแรกเลยก็คือตั้งเตานะคะ อย่าเอาไฟแรงนะ เอาไฟเบาๆพอเนาะ แล้วก็ใส่ผงโกโก้ของเราลงไปนะคะ คนจนกว่าผงโกโก้จะหายไปเลยนะคะ พอผงโกโก้ละลายหมดแล้วนะคะ ก็ใส่ช็อกโกแลตได้เลยค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำผึ้งนะคะ อันนี้ตามความหวานที่แต่ละคนชอบเลยนะคะ หรือใครจะใส่เป็นน้ำตาลทรายแดงก็ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ช็อกโกแลตของเราปิดไฟได้เลยนะ ก็เทใส่แก้วกลับไปเหมือนเดิมได้เลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ นี่ช็อกโกแลตร้อนของเราในวันนี้นะคะ และสำหรับเด็กๆก็ใส่ซีเรียลเพิ่มลงไปได้นะคะ ทานเป็นอาหารเช้าได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับช็อกโกแลตร้อนของไทยในวันนี้นะ อยากให้เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ ว่าอร่อยเหมือนกันหรือเปล่า ส่วนคลิปนี้ถ้าใครชอบรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ไทยด้วยนะ ส่วนชอบไม่ชอบตรงไหนฝากคอมเมนต์ข้างล่างนี้เลยค่ะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย